สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสาธิตให้ดูนะครับว่า เราสามารถแก้ไข ข้อมูลส่วนต่างๆของเว็บไซต์ ได้ง่ายๆนะครับ ซึ่งในคลิปก็จะเป็นการสาธิตโดยไม่ได้อธิบายอะไรมากนะครับ เพียงแต่ว่าจะ แสดงให้ดูเฉยๆนะครับ เช่นผมต้องการจะ ปิดเมนูติดต่อเรากับ เมนูบทความนะครับ นะครับ ระบบเขาก็จะจะเนี่ยนะครับ คือผมก็จะทำรายชื่อเมนูไว้ให้นะครับ และถ้าต้องการ ไม่ให้เมนูติดต่อเรากับเมนูบทความแสดงผลนะครับ เพียงแค่เนี่ยครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกให้เป็นกากบาทนะครับ พอรีเฟรชนะครับ เห็นไหมเมนูก็จะหายไปนะครับ เมนูบทความกับเมนูติดต่อเรา ถ้าอยากให้กลับมาแสดงเหมือนเดิม ก็กดติ๊กถูกเหมือนเดิมนะครับ ให้กลายเป็นเครื่องหมายถูกนะฮะ พอรีเฟรชอีกทีนะครับ เมนูก็จะกลับมานะครับ เห็นไหมครับ เมนูติดต่อเรา เมนูบทความ ส่วนในส่วนอื่นๆเนี่ย ก็วิธีการก็จะมีลักษณะ คล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่ว่าเมนูนี่ก็จะใช้อีก เอ่อ ใช้กดกากบาทกดถูกนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง ปิดคลิปข้อมูลด้านราคานะครับ ก็คือไอ้ส่วนนี้เขาจะเรียกว่า ตำแหน่งโมดูลนะครับ ผมก็มาหา นะครับ คือเราก็มาหา เอ่อตำแหน่งที่เราต้องการไม่ให้แสดงผลนะครับ อย่างนี้ผมจะยกตัวอย่างปิดเอ่อตำแหน่งคลิปตรงนี้นะครับ ข้อมูลด้านราคา ผมก็มาเลือกเป็น กากบาทนะครับ นะครับ มันก็จะเป็นกากบาท พอเรารีเฟรชดูนะครับ คลิปก็จะหายไปนะครับ แต่คือไม่ได้หมายความว่าถูกลบไปนะครับ เพียงแต่ว่าเรา ใส่คำสั่งเพื่อไม่ให้ คลิปแสดงผลนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการสาธิตว่า ระบบใช้งานง่ายแค่ไหนนะครับ ขอบคุณมากครับ